คนค้นคน
ไม่มีใครคิดว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะหลังจากที่ศาลฎีกาได้ตัดสินคดีปล้นและมีการจำคุกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เมื่อวันหนึ่งมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนโดยนักโทษชายส่งจากเรือนจำกลางเขาบินถึงกระทรวงยุติธรรมระบุว่าเขาเป็นผู้ต้องหาของคดีปล้นที่อำเภอศรีประจัน นายกมลแพเขียวไม่ใช่ผู้ต้องหาของคดีนี้แต่เป็นแพะค่ะ เรื่องนี้นะคะจึงกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งและมีความคาดหวังว่าจะมีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนที่นั่งเขียนจดหมายเนี่ยมันด้วยความรู้สึกแบบไหนหรือความคาดหวังแบบไหนคะ
คือความคาดหวังของผมนะผมอยากให้เขากลับบ้านของน้ากมลนี่นะ พี่คิดดูด้วยกันเป็นนักการภารโรงฝาดโรงเรียนเก็บโรงเรียนแค่ ทำงานกินไปวันๆเนี่ย หากินเลี้ยงครอบครัวเนี่ย แล้วผมก็ยังงงว่าเขามาติดคุกคดีผมได้ยังไงผมก็ยังงงนะ พอดีว่าปี56อ่ะแม่ผมมาเยี่ยม ก็บอกว่า หนูภารโรงติดคุกแล้วนะบอกว่าฎีกาตกมาแล้ว20 ปีบอกผมตกใจนะ อ้าวทำไมติดอ่ะเขาสู้มาตลอดไม่ใช่เหรอก็เขายังประกันไปได้เลย บอกไม่รู้เนี่ยน้องสาวมาบอกกับแม่ ทีนี้ ผมก็เลยบอกกับแม่ว่าแม่ แม่ไปบอกกับน้องสาวเขานะ จะให้ทำอะไรจะให้ช่วยอะไรก็บอกมาเลย แล้วอีกไม่นานนะประมาณสัก2 อาทิตย์ได้เขาเอาทนายมาหาผมผมก็เขียนรับสารภาพเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยพื้นที่ท้องที่ที่เกิดเหตุอะไรเงี้ย ผมเล่าให้เขาฟังหมดเขียนรับสารภาพไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับคู่นี้ผมอีก2 คนก็ทำเหมือนกันก็ช่วยแกเหมือนกันผมก็เขียนไป แล้วก็หายไปเลย จนเมื่อปี
ค่ะ
59ก็เลยตัดสินใจเขียนเองเลย เขียนเองเลยดีกว่า
ค่ะ
คือไหนๆที่ว่ารับปากจะช่วยเต็มที่ก็คือมันสุดๆไปเลยดีกว่า ผมก็ร่างหนังสือเลย ผ่านทาง หน้าแดนมาแล้วก็ว่าเขียนว่าให้แม่ผมอ่ะ ให้ไปหาทนายนะให้เอาเอกสารคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ทั้งหมดเลยแล้วก็คำรับสารภาพ ของผมนะเอาไปด้วยที่กระทรวงยุติธรรมหรือDSI นะ แม่ผมก็เอาใบนี้ไปที่กระทรวงเลย ทางกระทรวงก็โทรมาที่เรือนจำก็มาถามผม แล้ว เขาก็ให้เจ้าหน้าที่มาสอบเบื้องต้นก่อนคือเกี่ยวกับ คดีเนี้ยที่เกิดเหตุเนี้ยอยู่ที่ไหน วันเกิดเหตุ ทำยังไงยังไงเข้าไปทำยังไงวาดแผนผังบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมก็วาดได้ตรงหมดเลยเพราะว่าผมคนทำ
อืม
ใช่ไหมผมก็วาด แล้วเขาก็แล้วพี่สุธาเนี่ยหัวหน้านะเขาก็ส่งเรื่องไปที่กระทรวง อีกประมาณสักอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ยทางDSI มาเลย
อันนี้คือเป็นจดหมายฉบับแรกที่ออกจากเราที่นี่ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
พอหลังจากจดหมายฉบับนั้นแล้วมันก็เรื่องมันก็เหมือนถูกกลับมาอยู่ในความสนใจของสื่ออีกรอบตอนนั้นเริ่มมีความหวังไหมว่ามันน่าจะมีความคืบหน้าบ้างแล้ว
ใช่ครับ ผมมีความหวังตั้งแต่เจ้าที่DSI มาปุ๊บเรียกผมออกไปสอบเริ่มมีกำลังใจแล้วแล้วมีสื่อมาด้วยอย่างนี้ผมร้องให้สื่อมาด้วยไงผมอยากจะให้สื่อเนี่ยกระจายความรู้สึก ของผมเนี่ยให้คนอื่นได้รับรู้และได้เป็นกำลังใจให้กับน้ากมลด้วยว่า
ค่ะ
ไม่ต้องท้อนะคือผมนี่จะช่วยเต็มที่อ่ะสิ่งไหนที่ผมว่าผมทำได้นะผมก็จะทำ ใช้ปากกาผมนี่แหละ เขียนจากในเรือนจำนี่แหละ
อืม
ออกไปหาเขาไปช่วยเขา
อืม
ตัวผมช่วยไม่ได้แต่ว่าผมใช้สมองผมแล้วก็ปากกาเนี่ย
ค่ะ
เขียนไป
ค่ะ
แล้วก็ มันต้องมีเด็ข้างนอกอะหน่วยงานข้างนอกอะ เขาต้องเข้ามาดูแลในความคิดของผมนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็เป็นจริง
ทำไมเจอกันคุยกันเพียงแค่ไม่กี่นาทีอะแล้วพอเขาเล่าบอกคดีเราทำไมเราถึงบอกว่าเป็นเราทำไมเราเฉยๆไปก็ได้เพื่อว่าเราความผิดอาจจะได้ไม่ต้องมากขึ้น
คือในความรู้สึกผมนะ ผมก็ยังนึกขำตัวเองว่าทั้งที่ผมทำเนี่ยจริงๆแล้วคนอื่นพูดมาเลยนะว่าคดีแพะคดีแพะอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อผมไม่เจอกับตัวเองว่า คดีนี้เราทำเว้ย
อืม
แต่เราไม่โดนคดีแต่อีกคนที่ไม่ได้ทำเนี่ยทำไมโดนคดี
อืม
ผมถึงได้ว่าถึงได้คุยกับน้ากมลแกไง
อืม
เพราะว่าผมอะ รู้สึกแล้วก็รู้ซึ้งในความรู้สึกของคนติดคุก ว่าคนที่เขาไม่ได้ทำผิดอะและเขาต้องรับชะตากรรมเนี่ย มันต้องหดหู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนคิดมากไง
คือถ้าเกิดเราทำผิดเนี่ยเรามาอยู่ในนี้มันก็เป็นการรับัโทษ
ม นชิวๆคือว่าเรา
เป็นการรับโทษใช่ไหม
รับสภาพมันได้ไง คือผมคิดอยู่แล้วว่าครั้งหนึ่ง ถ้าผมทำความผิดใช่ไหมไม่ตายผมก็ติดคุก
อืม
มีแค่สองอย่างนั่นแหละ
รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ผมโชคดีผมไม่ตายผมติดคุก
ค่ะ
คือนี่ผมคือใช้กรรมของผมแล้ว
ค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้ทำผิดแต่ต้องมารับโทษแทนเราเนี่ยผมรู้สึกว่า ความยุติธรรมมันมีหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะการตั้งคำถามกับคดีนะบางทีอาจจะเหมือนแบบ มีการจ้างเพื่อที่จะรับคดีไหมหรืออยากดังไหม
ถามว่า เอาง่ายๆเลยว่า ติดคุก1 ปีกับอยู่ข้างนอก1 ปีอ่ะ พี่เลือกอันไหน อ่ะ ติดคุก1 ปี พี่มีรายได้ไหมแล้วครอบครัวพี่เป็นยังไง พี่อยู่ข้างนอกพี่ทำงานพี่มีรายได้ครอบครัวไหม มีใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นผมอะ กับโทษ20 ปีนะ10 ล้านคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มหรอกครับ ผม ครอบครัวผมต้องแตกสลายและพ่อแม่ผมก็แก่ ใช่ไหม แล้วผมมาติดคุกอย่างเงี้ย แล้วผมจะรับเงินมาเงี้ยแล้วผมได้ใช้ผมไม่ได้ใช้ สู้ผมไป อยู่กับพ่อกับแม่กับลูกกับเมียผมดีกว่า
ค่ะ
เพราะใครจะเอาโทษมาให้ตัวเองไง ใช่ไหมพี่ว่าจริงไหมล่ะ ไม่มีใครเอาโทษให้ตัวเองหรอก20 ปีนะพี่ตัดสินมา
คนไม่รู้จักกันด้วย
ใช่
4 ปีกับสิ่งที่ตัวเองยืนยันตลอดว่าไม่ได้ทำ
ไม่ใช่เป็นผู้ต้องขังอะไรเงี้ยมันตายมันต้านถ้าทำผิดผมจะยอมรับเลยว่าโอเค แต่มันรับสภาพได้ มันติดมันต่อต้านตลอดเวลาว่าไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตลอด มันรับสภาพไม่ได้อะ เราไม่ใช่ทำผิดอะไร ต้องมาอยู่ในตั้ง4 ปีแล้ว4 ปีกว่า ก็ต้องจำใจอยู่ไปอย่างนั้นเป็นวันหนึ่งให้ผ่านไปวันวัน
คนไม่ได้ทำผิดน่ะ แกก็เครียดอยู่แล้วแกเป็นคนคิดมาก ใจน้อยคิดมากเนี่ยกลัวแกจะไปผูกคอตาย เพราะว่าแกไม่ผิดน่ะ กลัวเขาก็เคยพูดเหมือนกัน กูไม่ผิดเดี๋ยวกูจะผูกคอตายในคุกนั่นแหละเขาก็พูดอย่างเงี้ย
พี่เปรมคิดว่าถ้าเรื่องนี้ พี่กมลไม่ได้ไปเจอตัวผู้ต้องหาจริงๆในคุกเนี่ยวันเนี้ย
คงจะ
จะเป็นยังไง
คงจะยิ่ง แย่มากๆนะคะ แย่แบบ ไม่รู้จะอยู่กันยังไง <chuckles>
คือพี่กมลก็ยังคงต้องติดคุกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ก็ต้องรับ เวรไปอะเนาะ มันพูดยาก <chuckles>
แล้วถ้าย้อนไปวันนั้นน่ะพี่กมลไม่ได้โดนจับแบบนี้ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวเลย พี่เปรมคิดว่าวันนี้ชีวิต จะเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนก็ ดีขึ้นค่ะดีแบบ คือ เราอยู่กันแบบสบายๆแล้วค่ะช่วงนั้นมีเงินมีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะไม่เหมือนตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้จากที่มีก็คือล้ม <chuckles> ก็เหมือนเราก็ต้องก้าวใหม่อะเนาะ
ค่ะ คือจากเหตุการณ์เดียวเลย
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามาในชีวิตเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะหมดหมดเลย หมดทุกอย่าง <chuckles>
ตอบไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร ทำไมต้องเป็นเรา ชีวิตนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เราก็ทำมาหากินโดยสุจริตทำไมต้องเป็นแบบนี้
พูดยากอะค่ะ <chuckles> ไปเจอกับใครก็ไม่รู้
กับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่พี่โทษใครไหมหรือโกรธใครไหม
ไม่รู้จะไปโกรธใครครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามาเรื่องมันมาได้ยังไง ไม่รู้จะกับใครมายังไงผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็ยังทุกวันนี้ผมยังงงอยู่ว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็ไม่เคยไปทำอะไรใคร
คือจนถึงทุกวันนี้พี่ยังมีคำถามอยู่ว่า มันเป็นเราได้ยังไง
ใช่